สวัสดีค่ะส่วนวันนี้นะคะแคมูนะคะไปซื้อ เคเอฟซี อยู่ค่ะแล้วเกิดเรื่องใหญ่ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแคมูนค่ะ แคมูน
สวัสดีค่ะ คือเราไปซื้อ เคเอฟซี มากินใช่ไหมปรากฏว่าเขาดันแถม
กินเลย
มินิบักเก็ตมาให้ พร้อมสติกเกอร์ด้วย
ติดเล
เดี๋ยวมันไม่ได้ว่าเอามาติดเล่นอะไรอย่างนี้
ย
เขามีกติกาด้านหลัง ต้องซื้อชุดเต็มสุขจุใจหรือสุขใจ ก็จะได้ kfc mini bucket อันนี้สำหรับร่วมกิจกรรมตามบักเก็ตเราทำได้หรือว่า DIY bucket สติกเกอร์ตกแต่งอะไรได้ตามใจเราเลย เราก็ถ่ายรูปค่ะน้องพี แล้วเอาไปลง รางวัลที่ 1 อะไรรู้ไหม iPad mini อยากได้มาก อยากได้มาก อยากได้อยากได้งั้นทำสุดฝีมือเลยนะ ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็โพสต์ที่ wall ของ KFC Thailand Facebook แล้วก็ให้ใส่ hashtag KFC back to school อ๋อ
แคมูนลุยเลยค่ะ
คุณแม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงกับตรงกระดานดำน้องพิมพ์ติดตกแต่งให้สวยงามรอบๆเลยนะคะ ตรงกระดานดำเว้นไว้นะคะ
แล้วค่ะนี่
ไหน โอ้โห ติดซับร้อยเลย
ก็จะมีเหมือนมีกระดานด้วยแล้วก็มีซูเปอร์ฮีโร่ KFC เลย
เหลือสติกเกอร์อยู่อีกตั้งหลายดวง
ไปติด iPad เด็กจิ๋ว
ไปติด iPad ได้ งั้นเดี๋ยวเก็บไปติด iPad นะคะ
ติด iPad mini ถ้ากันได้
โอ้จะได้ไหมคะ นี่แต่ไม่แน่นะคะ เพราะว่าของเราจะต้องเด็ดมาก นี่คุณแม่ไปเตรียมอุปกรณ์มาแล้วค่ะ
กระดาษเด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
สติกเกอร์ลายของเด็กจิ๋วก็เป็นการ์ตูนเด็กจิ๋วเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นฉากตอนกลางคืน ฉากตอนกลางวัน ท้องฟ้า ฉากในป่าอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีแผ่นใส จะเอามาทำอะไรกันตอนนี้แบ่งงานกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เสร็จ
เด็กจิ๋วอยากระบายภาพ
น้องพิมพ์ระบายฉากไป คุณแม่ระบายตัวเด็กจิ๋วโอเคไหมคะ เอาเด็กจิ๋วมาติดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เด็กจิ๋วนี่ เด็กจิ๋วตุ๊กตานี้ค่ะ ติดประมาณนี้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะงงเหมือนเด็กจิ๋วไหมคะ
งงไหมคะไม่งง
ว่ามันคืออะไรคะ
นี่คือเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูแผ่นใสนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ อันไหนตื่นนอน Good Morning อันนี้เป็นอันที่แม่คิดว่าจะเป็น Good Morning ปักนี่นะคะ
Good morning ค่ะ
ใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ
ใส่
นี
แล้วเด็กจิ๋วก็จะอยู่ใต้
่ ก็จะเป็นเด็กจิ๋ว Good Morning ตอนเช้าเห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะนอนใช่ไหมคะ เราก็หมุนค่ะหมุนหมุนโชว์นะ เดี๋ยวคุณแม่ทดเทส
โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เห็นไหมเห็นไหม
เจ๋งเจ๋ง
แล้วข้างหลังเราก็เป็นฉากนอนหลับอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะเด็กจิ๋วนอน
โอ้โหแค่มันทำได้ยังไงอะคะ
ฉะนั้นอันนี้มันก็จะหมุนได้เปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆ
การครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเด็กน้อยจอมซุ่มซ่ามชื่อว่าเด็กจิ๋วค่ะขอเช็ดตังขอเช็ดตังทำไมวันนี้หลับฝันดีเห็นดวงดาวนะ หลับฝันดีจังเลยพระอาทิตย์ก็สวย
เดี๋ยวพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นค่ะ
เช็ดตัง เอกเอกไก่ขันตื่นตอนเช้าค่ะเด็กจิ๋วก็อรุณสวัสดิ์เพื่อนเพื่อนทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแคมูลมีคำถามค่ะ
ค่ะ
ทำไมตั้นร้ายถึงวิ่งถอยหลัง
<laughs> โอ้ใช่คุณแม่เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัดเทคสองค่ะเอาใหม่ค่ะพิมพ์
สอนใหม่ได้ไหมคะ ครับเริ่มค่ะ
เหมือนเดินหน้ายัง
ต้นลาเดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นทุ่งดอกไม้กันนะลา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 ดอกไม้สีสันสดใสสวยงามมากเลยฮัทชัย
อ้าวไม่มีฮัตเจยด้วย
ไปขึ้นเครื่องบินดีกว่าไปขึ้น
นี่ ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบิน
แคมูลเร็วค่ะแคมูล
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะวิ่งวิ่ง
แคมูลค่ะ
เดี๋ยว
เย้ขึ้นเครื่องบินแล้วจ้าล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 าบินไปไหนดีจ้าบินไปเชียงรายเหรอ
เฮ้ยมีสายลุงให้แค
อุ้ยเจอ
จ้า
มูล
ลุงเจอลุง
อุ้ยเจอลูกกินน้ำ
ไปทุ่งหญ้า
หน่อย ในวิ่งถอยหลังที่แคมูล
ในบินไทยหลังไม่ใช่ชื่อมูลนะ
อ้าวเขาเป็นความสามารถพิเศษในการบินถอยหลังนี่ไงบินไปเที่ยวทุ่งหญ้าก็ได้ด้วย
อยู่เข้าใจแล้วค่ะว่ามันคืออะไร
ใช่แล้วเราก็ทำเป็นฉากเลื่อนเนี่ยเล่นได้ด้วย
โอเคบ๊ายบายลาไปกันนะคะท่านผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ฮะ ยังที่เราประดิษฐ์เพื่ออะไรเราลืมกันไปแล้วเหรอคะ
อะไรคะ
เราจะถ่ายรูปแล้วส่งไปไงแล้วส่งไปแฮชแท็กแล้วเราจะเอา
อ่า
iPad mini พิมพ์นี่เราทำนานมากจนเราลืมไปแล้วว่าเราทำเพื่ออะไร
อ้าว
เอา iPad ไม่เอาหรอคะอ่า
เอาเปล่า
อ้าว
ถ่ายรูปโทรศัพท์ค่ะแล้วเอาถือ 1 2 จึ๊ก